ทุกคนครับ ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่ง วันที่เท่าไหร่สามสิบเอ็ดธันวา อีกครึ่งอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะทุกคน ปีใหม่ จริงๆผมทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแหละกะว่าจะทำอีกรอบหนึ่งดีกว่านะฮะ ซึ่งก็จะมา อวยพรก่อนเลยว่าขอให้ปีหน้าปีที่ดีนะทุกคน คลิปนี้อาจจะลงแบบเที่ยงคืนนี้ ตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมันก็ปีใหม่แล้ว แต่ก็ขอให้เป็น ปีที่ดีนะทุกคน Happy New Year ด้วย ก็ขอให้เจอสิ่งดีๆเป็นไปได้ว่าปีหน้าเดี๋ยวก็พวกน้องคนที่เรียนอยู่ป หกเนี่ยก็ขึ้นม หนึ่งใช่ไหมก็ขอให้สอบเข้าได้นะฮะ ซึ่งก็มาแล้วทีละเรื่องมีเรื่อง ผู้ติดตาม ปีนี้ผู้ติดตามผมขึ้นมาเดี๋ยวเช็คกันอีก ร้อย สองร้อยแปดคน แต่ เสียผู้ติดตามไปเจ็ดสิบหกคน ได้ผู้ติดตามอยู่ร้อยสามสิบสองคน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ อยากก็จะให้มันถึงแบบหนึ่งพันอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เดี๋ยวผมอยากถึงหนึ่งพันมันจะได้แบบ ทำเงินได้ จะได้มีเงิน ซื้อขนมซื้อนู่นซื้อนี่ให้คนที่บ้านนะฮะ คือเนี่ยเป็นที่ผมอยากทำตั้งแต่เด็กๆ เป็นงานที่ผมแบบตอนเด็กก็ จะมาทำคลิปว่าวันนี้นะครับผมจะมาเล่นอะไรเงี้ย นั่งปีนตรงโซฟาเสียน้ำตาทุกคนเห็นเนี่ย ปีนโดดไปโดดมา วันนี้จะมาทำ challenge นู่นนี่ถ่ายคลิปเล่นๆ เปิดเพลงแล้วก็ ไอเพลง The Lazy Song อะไรที่คนทุกคนได้ยินนะฮะ เคยได้ยินอ่ะ งั้นแหละผมก็ทำตามเพลงเขาอะ เอาโต๊ะลงมานิดหนึ่งโอเค เอออ้าทับแขนเอ้ยทับขา โอเค ใช่นั่นก็คือตอนเด็กๆกับผมที่ผมเจอมา ซึ่งมันก็ พ่อผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเฮ้ย ทำช่อง YouTube เลยไหมล่ะ เนี่ยผมก็เลยเออได้ได้ทำ แล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็มีผู้ติดตามแค่ห้าร้อยเจ็ดสิบสองคนนะตอนนี้ ก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะ อยากถึงหนึ่งพันถ้าเพราะเพราะผมเคยบอกว่าเนี่ย ผมจะทำให้ช่องเนี่ยถึงหนึ่งพันให้ได้ แล้วก็จะหาเงิน มาให้พ่อแม่ เพื่อที่ถ้าพูดง่ายๆคือผมก็อยากทำ YouTube ให้มันได้เงินเยอะๆนะ จะเอาเงินมา ให้คนที่บ้านอยากไปซื้อขนมกินไปซื้อของเล่นอะไรเงี้ย ตอนนี้อยากได้ของเล่น แต่คือแบบไอ้ Skibidi นั่นแหละพูดตรงๆอ่ะเออ Skibidi รวมแล้วหนึ่งพันบาท ทุกคลิปที่ทุกคนเห็นเป็น Skibidi เนี่ยผมเสียไปรวมแล้วนะ เกือบสองพัน นี่อีกพันหนึ่ง ในโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์นะ ในโทรศัพท์อีกพันหนึ่ง ตอนนี้กำลังดูโค้ดดูคอยอะไรอย่างนี้ในแอปส้มนะฮะ โอ้ นี่ก็นะช่วยกันหน่อยแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าผู้ติดตามผมถึงหกร้อยเนี่ยผมจะกินมาม่าเผ็ด ซึ่งผมก็กะไว้แล้วน่าจะคูณสองนะในนี้อันนี้คือเหมือน spoil นิดนึง ก็ตอนนี้ผ่านมาแล้วสามนาทีนะฮะ สี่ทุ่มสามสิบหก ผมก็อยากพูดยาวๆจริงๆผมอยากไลฟ์สดแหละมันจะมีคนที่ถามมาแล้วก็มีเพื่อนผมถามนะว่าทำไมถึงไม่ไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สดหน่อยอยากไลฟ์สดให้ดูไลฟ์สดให้หน่อย ก็มีช่วงนี้ผมสร้างช่องอีกช่องหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า issara หนึ่งสองสามไลฟ์นะฮะแต่ไม่มีใครดูช่องนั้นเลยไม่มีใครสนใจช่องนั้นเลย ผมไลฟ์ไปครั้งเดียวในช่องนั้นแล้วผมก็ไม่ไลฟ์อีกเลยแต่ช่องยังไม่ลบนะ ยังอยู่ทุกคนก็ไปดูกันได้แต่ผมคงไม่ไลฟ์ช่องนั้นแหละ ก็จะรอให้อันนี้มาใช้ได้ ผมเห็นเขาบอกว่าต้องอายุถึงสิบสามผมอายุยังไม่ถึงไง ปีหน้าเนี่ยถึงแล้วปีนี้สิบสองไงเดี๋ยวปีหน้าน่าจะสิบสามแล้ว แต่ก็น่าจะสักประมาณกลางปีนะก็ เดี๋ยวไลฟ์ได้ก็มาดูกันด้วย ก็รอลุ้นกันได้เลย หรือถ้าไม่ได้ก็ต้องแก้ เพราะมันมีคนที่เขาแบบอยู่ๆได้มีปัญหาอะไรผมไปเจอใน YouTube มานะฮะ ก็ ผมจะให้ดูนะคลิปที่ปีนี้คิดว่านะผมผมก็จำไม่ได้ไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผมเห็นมาก็คือปีนี้แหละ นั่นก็คือ คลิปนี้ นี่ไม่ไม่ได้ให้ดูทั้งวิดีโอนะให้ดูแค่รูปหน้าปกไปดูเอาเองเป็นคลิปความลับ Speakerman ใน map Kaiju Strike นะฮะ ผมก็ไปเจอคนก็คอมเมนต์เต็มเลยในอนาคตจะมี Titan Cameraman อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณ คามาคุระแซนเก้าแปดสองนะอะไรเงี้ยที่ผมเจอมาเขามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมก็ ก็ดีใจแหละคือตอนนั้นอ่ะเอาจริงๆนะคือผมแบบเหมือนเพิ่งตื่นลงมา ลงมาแล้วกินข้าวเบื่อมาทำอะไรดีวะถ่ายคลิปดีกว่า ถ้าทุกคนสังเกต เสียงในคลิปผมก็ได้ประมาณแบบ วันนี้นะครับผมเราจะมา หาเออความลับในเกม ในเกมเออ Roblox นะครับ Kaiju Strike นะ ใช่เสียงรบกวนคือดังมากผมไม่ได้บอกใครในบ้านผมเลยว่าผมจะถ่ายคลิป ทุกคนก็นั่งดูทีวี ทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่นะเต็มไปหมด แต่ผู้ติดคนดู สามพันแปดร้อย คน เครียดอะ simulator ซึ่งก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็อยากให้คนมาดูเยอะๆอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ก็ใครก็ที่แบบดูคลิปนั้นไปแล้วแบบดูเยอะๆก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมก็มาบอกกันหน่อยก็ได้นะฮะในคอมเมนต์ แล้วก็อันนี้เป็นมากสุดนะของปีนี้ไม่เขียนว่าหนึ่งปีที่แล้วก็น่าจะใช่แหละ ช่วงนี้เนี่ยผมมีพัฒนาที่เริ่มทำปกคลิปนะทุกคนลองไปดูเห็นไหม เดี๋ยวขึ้นมาสามอันตรงนี้อีกแล้วเพราะว่าตรงนี้ที่ไม่พอ โอเคกันนะอ่านี่นะหนึ่งสองสาม นะฮะ เนี่ยผมก็เสียดายอยู่นะมันปีใหม่แล้วอะเร็วมากเลยจริงๆทุกคนผมยังจำแบบตอนปีที่แล้วได้อยู่เลย เห็นเขาบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวจะมี จี ที เอ เกมเพลงหนัง หนัง Skibidi ด้วยใช่อันนี้แหละที่ผมรอหนัง Skibidi รู้ว่ามีจริงไหมแต่ถ้ามีจริงผมก็จะรอ คือลุ้นจริงๆแล้วตอนที่ผมเจอเขาบอกว่ามีอ่ะผมแบบเฮ้ยเฮ้ย Skibidi ผมแบบลุ้นมากถ้ามันเข้าโรงอ่ะผมจะเป็นคนแรกที่เข้าไปดูให้ได้ผมจะบอกไม่แม่ อยากดู Skibidi มันเข้าโรงแล้ว แน่นอน ถ้าทุกคน เจอผมที่โรงก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมจะแต่งตัวเป็น Skibidi มาเลย <laughs> อันนี้พูดเลยนะไม่รู้ เฮ้ยเหนื่อยตะโกนซะดังเลย อยากไลฟ์สดแต่ผมจำได้ปีที่แล้วมีช่องดังๆผม เห็นเขาไลฟ์สดกันคนก็มานั่งดูมีเล่าเรื่องแบบแต่ผู้ติดตามสูงถึงหนึ่งล้านเออเต็มหมดเลยผมก็อิจฉาแหละเอาจริงๆอิจฉาอยากทำบ้าง แต่มันทำไม่ได้ อ่า ไม่เป็นไรก็ ปีนี้ ก็สนุกนะก็มีผู้ติดตามเยอะขึ้นมีทำนู่นทำนี่ ผมขึ้นมหนึ่งแล้วด้วยเปลี่ยนโรงเรียนแล้วถ้าทุกคนสังเกตนะฮะตอนต้นๆเนี่ย ต้นต้นปีเนี่ยที่ผมลงคลิปอะไรพวกนี้รีวิวของพวกนี้อาจจะเห็นชุดผมเป็นชุดอันเก่าใช่ไหม คือรูปมีรูปไหมวะน่าจะมีแหละน่าจะมีแหละตรงนี้เดี๋ยวไปหามาก่อนเดี๋ยวตรงนี้อันนี้อันบนนะ อันบนนี่คือเป็นชุดนักเรียนเก่าผมทุกคนอาจจะเห็นได้ในคลิปก็จะมีแบบรูปหัวใจใช่ไหม แต่พอผมเปลี่ยนโรงเรียนเนี่ยมาอยู่หอวัง อันล่างอันล่างเอออันล่าง คุยกับใครวะเป็นโรงเรียนใหม่ ซึ่งทุกคนลองลองไปดูนะตอนต้นปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยชุดนี้จริงด้วยว่ะพอมาดูตอนท้ายๆนะก็จะเห็นว่าเป็นชุดหนึ่งก็นะก็มีเปลี่ยนชุดมีเปลี่ยนโรงเรียน ผมก็ เสียดายมันปีใหม่แล้วทุกคนมันเร็วมากอ่ะ อืมซึ่งก็ปีหน้านี่จะมีหลายๆอย่างเยอะมากเลยโดยเฉพาะที่ผมบอกไปตะกี้ หนัง Skibidi ก็จะไม่เบียวอะไรขนาดนั้นในปีนี้นะฮะ เดี๋ยวผม <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะลงตอนปีสองพันยี่สิบห้า อืม ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มสี่สิบสอง ผมอยากไลฟ์มากเลยนะจริงๆคือแบบเฮ้ยทำไมมันไลฟ์ไม่ได้วะ อยากไลฟ์ในช่องทางอื่นเลยแต่คือก็ไม่รู้จะไลฟ์ทางไหนคือผมก็เล่นอยู่หลักๆคือ เอ่อมีเอ่อ ไอ จี ที่ผมใส่เป็นลิงก์นะ <coughs> โอ้ ชิบหายแล้วโควิดไปเนี่ยเออจ้ามาเถอะ มีเอ่อ ไอ จี Discord แล้วก็ TikTok TikTok นี่ผมไม่ได้ลงมาเยอะมากเลยอะ TikTok คลิปอะไรเงี้ย TikTok นะ มี ไอ จี ไอ จี ที่ผมก็คือไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับช่องเลย ผมก็ไปลงอะไรของผมเหมือนกันอะ มีลง story อะไรพวกนี้นะไปดูได้ แล้วก็มี Discord ใช่ ไปเข้ากันได้นะทุกคน มัน มันเคยมีผู้ติดตามคนหนึ่งเข้ามาแล้วที่เป็นคนต่างชาติด้วย เคยมาเล่นเกมผมอยู่ แต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ไม่เป็นไร ก็เข้ากันได้นะ ใครเข้ามาก็ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวอัปเดตช่องมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไร อาจจะมี อาจจะมีช่วงที่แบบผมแบบ ให้คนดูมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แอดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเลย เล่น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  แต่เดี๋ยวต้องดูก่อน น่าจะเป็นช่วงที่ผมไลฟ์ได้ ผมก็อยากจะพูดเรื่อง แว่น ครับ คือพูดง่ายๆคือคลิปนี้ผมก็อยากจะมาอัปเดตว่าเออปีนี้มีอะไรประมาณไหนบ้าง แต่คือก็ไม่ได้พูดถึงขั้นแบบเป็น list แบบ เดือนมกราผมได้เปลี่ยน เวอร์เกิน ทุกคนจะเห็นนะครับว่าแว่นผมเปลี่ยนไปแล้ว ผมบอกก่อนเลยนะว่านี่แว่นออฟตัส แต่ไม่ใช่รุ่นที่งอได้ คือทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแว่นออฟตัสมันต้องงอได้แน่นอนเลย มันจะมีรุ่นที่งอไม่ได้ครับ อย่างเงี้ยครับผม ไม่ใช่งอไม่ได้นะ งอได้แต่คือแบบงอเยอะเหมือนที่เขาแบบงอบิด อย่างเงี้ย บิดอืดลงมาอย่างนั้น ไม่ขนาดนั้น แต่คือก็ แข็งแรงอยู่ใช่ไหมแว่นเขาก็ดีเนี่ย ติดแน่นหน้าผมเลยสวยงาม นี่ผมเลือกเองด้วยนะเห็นไหมข้างล่างมันตัดออกผมดูเป็นผู้ใหญ่ดี แล้วก็มีอันนี้นะที่อัปเดตมา ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะปีนี้แหละเนี่ย อันเนี้ย ใช่ไหมวะ <laughs> น่าจะใช่นะ ไม่ก็ปีที่แล้วแหละ อืม อันนี้ก็มีซื้อมาเพิ่ม มีอะไรมาเต็มไปหมดเลยคลิปนี้ เอ้ยช่อง เอ้ยเออนั่นแหละปีนี้ ก็ มันก็เศร้าอะนะวันปีใหม่ แต่คือ มันผ่านไปมันก็ดี แต่คือผมก็แต่ตื่น มันมันตื่นเต้นอะไม่น่าจะเสียใจ น่าจะตื่นเต้นอะว่าเฮ้ย จะปีใหม่แล้ว เนี่ยอีกสิบห้านาทีก็ห้าทุ่มแล้ว อีกหนึ่งชั่วโมง โอ้ ผม ย่าผมถามผมว่าเนี่ยเอ้ยจะอาบน้ำไม่ทำไมไม่อาบน้ำสักที ผมบอกว่าเดี๋ยวอาบน้ำอีกทีปีหน้า ไม่ได้หมายถึงต้นปีหน้า <laughs> หมายถึงปลายปีหน้าทุกคนผมผมไม่ใช่คนแบบสกปรกอะไรขนาดนั้น ถึงแม้เพื่อนที่โรงเรียนหอวังผมจะเข้าใจว่าผมเป็นคนไม่อาบน้ำตอนเช้า ซึ่งผมก็ไม่อาบน้ำตอนเช้าจริงๆแหละ คือทุกคนเข้าใจผมไหม คนมันไม่อาบน้ำตอนเช้าเพราะอะไร มันตื่นไม่ทัน ทุกคนเลยคิดว่าเฮ้ยไม่อาบน้ำตอนเช้าตัวเหม็นสกปรกไม่จริง มันไม่จริง ผมปกติเลย ตอนเย็นผมก็ไม่ได้มาอาบน้ำฟืบวิ่งผ่านน้ำอย่างเงี้ย ไม่ ผมก็อาบสะอาดผมก็ฟืบฟืบฟืบ ผมก็ยิ่งไม่มียังจะสระ สระแล้วก็เป่าด้วย ขนาดตอนที่แบบผมฟืบไปอย่างเงี้ย ก็ยังเป่า โอ้หมิ่ง ใช่นะผมเป็นคนหัวถึก ตอนแรกๆผมก็ไม่ค่อยแบบอยากให้ใครเห็นเราตอนผมยาว แต่ว่าผมสั้นผมก็ไม่ค่อยอาย พอมองไปมองมามันก็เริ่มอายแล้ววะ <laughs> ไม่เป็นไร ก็คลิปสุดท้ายของปีนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ ไม่อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปออนหัดนะฮะ นี่ หรือไม่ก็น่าจะเป็น short ถ้า short นี่เหมือนว่าผมจะตั้งเวลาลงไว้แล้วไหม ไม่ไม่ยังยัง ก็นะฮะ มี มีไอ้นี่นะฮะ ไอ้คลิปออนหัด อี พี สี่สิบแปด ก็ไปดูกันได้นะ เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ แล้วคิดว่า แม่ก็คลิปนี้แหละ อืม ก็เดี๋ยวในอนาคตคงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น อย่างเช่น อาจจะมี green screen ก็ได้เนี่ย ข้างหลังนี่อาจจะมี green screen ก็ได้ ทุกคนอาจจะเห็นผมลอยไปลอยมาอยู่ในหน้าเกมก็ได้ <laughs> แต่ผมกำลังเล่นเกมอยู่ วันนี้นะครับผมผมลอยอยู่ข้างล่างฟืบขึ้นมาอยู่นี่ ไปนู่นไปนั่นไปนั่น นั่นแหละ <sighs> ตึกอ่ะ ตอนนี้ร้อนมาก ไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์อะไรเลย เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะฮะก็จะขึ้น insert ตอนดูพลุ ผมดูพลุของเซ็นทรัลเวิลด์นะ ผมไม่ได้เดินไปในดูไหน ผมดูตรงสถานี Airport Link นะ มองไปดูว่ามีพลุ ผมดูอย่างนี้เกือบสองสามปีแล้ว ผมก็ไปขึ้นมองดู เอ้ยพลุเอ้ยอะไรสวยไปหมดเลย ยืนรอจนมันไม่มีอ่ะ จนคนเขากลับกันหมดแล้วเพิ่งลง บ้านผมอยู่ใกล้นะจริงๆ แต่ผมไม่บอกอยู่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยวบุกมาปล้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้ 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 มา ถ้าจบนี้คง คลิปนี้ก็คงจบ <laughs> จบคลิป จบนี้ โอ้ย คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้แหละฮะทุกคน ก็ Happy New Year นะฮะ แล้วก็ หมดปีนี้แล้วอ่ะเสียดาย ไม่เป็นไร ก็ทุกคนก็มีอะไรอยากคุยกันก็มาคุยในคอมเมนต์ได้ แล้วก็เข้าช่อง Discord ผมด้วย คุณอาจจะได้สิทธิพิเศษนิดหน่อย ผมก็ไม่รู้หรอกจะมีสิทธิพิเศษอะไร แต่คุณอาจจะได้ก็ได้ <laughs> ไม่แน่อีกหน่อยอาจจะเวอร์ถึงขั้นแบบ เฮ้ย เดี๋ยวผมพาไปกินข้าว ไม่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 ขนาดนั้นหรอก ผมก็แค่พูดเล่นๆ ผมก็แค่จินตนาการไหลตามน้ำไปตามสมองผม แต่อาจจะเป็นไปได้ ไม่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 รู้อะ ก็นะฮะ ไว้เจอกันปีหน้า ปีนี้ก็จบไปแล้ว ก็อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไป อย่าไปทิ้งเพื่อนคุณนะ อย่าไปทิ้งเพื่อนคุณนะ ไม่ก็แบบอย่าแบบไม่ใช่แบบขอ ขอให้สิ่งไม่ดีหายไปแล้วคุณแบบฟืบ หายกลายเป็นธานอสดิดนิ้ว ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่แบบนั้น ใช่ไหม สิ่งที่ไม่ดีทิ้งไปเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่แบบนี่เพื่อนผมอย่างเงี้ย โอ้สิ่งที่ไม่ดีอะ เนี่ยเพื่อนผมอยู่อย่างเงี้ย เออผมบอกพูดไป ขอให้สิ่งไม่ดีเนี่ยทิ้งไป ไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคน ไม่ใช่แบบเอาขยะไปทิ้งแล้วแบบโยนทิ้งไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ เข้าใจไหม ก็หมายถึงแบบอะไรที่มันไม่ดี เรื่องที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบอกหัก เรื่องนี้ผมไม่เคยแล้ว ก็อกหักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรให้ลืมไปหาคนใหม่ move on ตรงนี้นะ move on ซะไอ้พวกเพื่อนผมเนี่ย ที่มันมีแฟนโดนแฟนเลิกอกหักกัน แล้วก็มาทักผมไปมาพูดที่อกหัก ร้องไห้สองสามวัน ผมเคยเจอ <laughs> ก็รู้สึกดีใจคลิปนี้ทำยาวเหมือนไลฟ์สดเลยแต่ไลฟ์สดไม่ได้ ทุกคนก็เอ่อทำตัวเหมือนว่าคลิปนี้ไลฟ์สดอยู่นะคะ <laughs> ผมอยากไลฟ์สดอะ เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดปีหน้าก็ได้ ตอนนี้จะห้าทุ่มเอ้ย ตอนนี้จะห้าทุ่มแล้วอีกสิบนาที เวลาก็เดินต่อไปเรื่อยๆไม่รอเราเลยอะ จะไปตัดขามันก็ไม่ได้นะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ย นาฬิกามันหมุนไม่ตัดขาตัดไอ้เส้นดำๆตึ๊บอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้จะหยุดซะหน่อยเข้าใจไหมทุกคนผมก็อยากทำเลยอยากให้มันหยุดได้แหละนี่ผมจะหยุดเวลาถ้าตอนนี้ผมหยุดได้ผมก็คงหยุดเดินไปร้านของเล่นอะไรเงี้ยฟืบมาทั้งร้านวางไว้ตรงนี้แล้วก็มารีวิวทุกคนทีละอันทีละอันทีละอันจนปีใหม่เลย <laughs> แล้วก็จะไลฟ์สดให้ได้ ไม่เป็นไร ไว้เจอกันปีหน้า แล้วก็ขึ้น insert เลยปึ้มไม่ไม่เอาอย่า เจอกันคลิปหน้าเจอกันปีหน้าแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะได้ มีตังค์ <laughs> เอามาซื้ออะไร เอามารีวิวเอามาใส่ไปกินสกรีนเอามาเออกินมาม่าเผ็ดเอามาทำนู่นทำนี่นะฮะ แล้วก็มีอะไรก็มาบอกกันได้ถ้าเป็นไปได้ผมก็น่าจะทำอย่างเช่นแบบ challenge อะไรเงี้ยอย่าง challenge ดอนะคะที่เขาบอกว่าเนี่ยให้ทำ challenge นะห้ามแอบห้ามอะไรเงี้ยที่ผมเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้ หรือว่าไม่ได้ลงคลิปนั้นวะ <laughs> ก็ผมก็น่าจะลงแหละ อืมก็ ถ้ามีอะไรก็มาบอกกันได้นะเดี๋ยวผมอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้าง ก็จะดูก่อน แล้วก็เอาจริงๆนะผมผมเชื่อว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนชอบเวลาที่มีคนมาคอมเมนต์นะ อาจจะไม่ใช่พวกคนดังๆอะไรขนาดนั้นถึงขั้นแบบมานั่งตอบทุกอันก็มีนะก็มาที่อ่านตอบทุกอัน ผมก็อ่านนะผมอยากให้มันมีคนมาคอมเมนต์เยอะๆ <laughs> ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันหน่อยแต่ไม่ใช่มาคอมเมนต์สแปมแบบอี อี skibidi skibidi อย่างเงี้ยไม่ไม่เอานะไม่ไม่ไม่สแปมนะ <laughs> โอเคนะโอเคไม่เป็นไรก็ไว้เจอกันปีหน้าแล้วก็คลิปหน้าแล้วก็ ครั้งหน้านะฮะกดติดตามผมด้วยเข้า Discord อะไรให้เรียบร้อย นี่แค่คลิปพูดเฉยๆก็เกือบยี่สิบนาทีนานกว่าคลิปรีวิวของเลยเนี่ย แต่ก็นั่งไปนั่งตัดนี่หว่า ตัดเที่ยงคืนเนี่ยแหละจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยเอ้ยจะห้าทุ่มแล้วเนี่ยไป เจอกันปีหน้าทุกคน Happy New Year Merry Christmas ใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุดอยากทำอะไรก็ทำ เพื่อที่จะได้มีความสุขนะฮะ ใช้เวลากับครอบครัวให้มากๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เจอกันปีหน้าไม่พูดมาสามรอบแล้วเนี่ย บายบายคือดีเซอร์เลย ดิด ไม่ดังปิดก็ได้ เอ้ย ก็อยู่สิวะ ตอนนี้นะอยู่ตรง Airport Link นะฮะ หันไปทางนี้คนเต็มเลย ซึ่งก็ใกล้แล้วตอนนี้เวลาเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเช็คกัน ตอนนี้อีกสามนาทีนะฮะ คนมายืนรอเต็มเลย ดีใจมากนะครับ ตื่นเต้นมากเมื่อกี้คือวิ่งมา มาเลย กะว่าจะดูตรงดาดฟ้านะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกดูตรงนี้แหละ ใกล้แล้วเดี๋ยวเรา ถ่ายไม่รอเลย เดี๋ยวมันจะกดถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวเราหาที่ยืนดีอ่ะนะ ก็มีห้างใกล้ๆนะฮะ อันนี้ห้างอะไรตรงนั้นอ่ะ น่าจะเป็นห้างที่อย่างนะเขาจุดเลยไหมน่ะข้างหลังน่ะ ไม่ใช่ของเต็นท์โบน่าจะเป็นของอะไรไม่รู้มาแล้ว โอ้ เหรอ แพลตินัม นี่ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ บูม บูมบูมบูม บูม เฮ้ย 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 ใครมาระเบิดเลยหลังแล้ววะอุ้ยหูดับเลย อุ้ย ตรงนี้เลยอ่ะ เมื่อกี้มันขึ้นมาปึ้งปึ้งก็น่าเลย เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันวางเอาไว้ด้วยไม่ได้ตรงพื้นอ่ะ อ๋อมีคนไปวางไว้นะฮะแล้วก็ปุ้งอ่ะ ไปดูด้านหลังเถอะมาแล้วมาแล้ว ข้างหลังมาแล้วเร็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 ว เท่มาก ขี้หูไหลหมดแล้ว โอ้ยเต็มเลยอ๋อรู้สึกไงบ้าง หูก็แตก นี่สวยงาม โอ้ นานๆทีจะได้เจอได้ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะ โอ้ ย ไอ้ข้างหลังนี่ก็ดังอย่างนี้ เอาหมดแล้วเหรอไม่มันมันชอบมีเซอร์ไพรส์มันชอบมีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวมันจะต้องมาแน่เลย เจอกี่ครั้งก็ต้องเจอแต่ไม่รู้จะมีไหมรอบนี้ แต่ข้างหลังนี่มันต้องไม่อยู่ มันไม่อยู่เลยข้างหลังอะ เป็นอินจะอยู่ต่อเพราะอินชอบจำได้ว่ามันชอบมีมาอีกนิดนึง ส่วนอีกด้านหลังก็ไม่หยุดเลยนะฮะ อย่างที่บอก คนก็เริ่มมาดูข้างหลังกันแต่ก็นี่ สนุกมากเลยอ่ะ มันตื่นเต้นอ่ะ มันมีผู้อะไรอย่างงี้ด้วย ไม่คิดว่าจะได้แบบมาอย่างเงี้ยเนี่ย หนึ่งปีนี่มันเร็วมากนะทุกคนจริงก็ใช้เวลาให้คุ้มค่านะแล้วก็เจอกันปีหน้าทุกคน บ๊ายบาย